ย้อยๆโอ้ยแชร์ damage ไปเหมือนกันปาไปต่ออีกหนึ่งลูกจังหวะนี้ย้อยๆโอ้ยดึงสลักไปก่อนเสียดายเหมือนกันมาอีกหนึ่งลูกย้อยเรียบโอ้ย
โอ้ย
แม่ปาที่มือลงที่เท้าเลยครับไปหรือเปล่าโอ้โห
โอ้ย เกินไป
โอ้เกินไปมุ้ยเล่นบาสดีกว่า เนี่ย รุ่นใหม่มานะผมครับเอง ยังไงครับตรงนี้โอทูสเกิร์ตครับอย่าบอกนะออกมาทางนี้โอเคออกทางนู้น ทางนู้นก็ไม่ปลอดภัยมี FW จัดโมเมนต์บอกว่ารออยู่และสมองมาปิดหน้าบ้านล่วงหนึ่งล่วงสองมาดิโอ double knock เลยสวยงามจังหวะนี้ช็อปเปอร์มาซ้ำหน้าของปอเจเนอร์เจไป
เฮ้ย โอ้โห
โยชิมิมูรีครับตรงนี้ครับแต่ว่ามีคนห้อยด้านบนไว้อยู่นะด้านของนี่ครับ JRZ มาทันเดอร์ตัดทางด้านของการเดียนลงไปไม่มุมหนึ่งแล้วยังไงทันเดอร์
โอ้
double knock มาสวยงามทันเดอร์อีกหนึ่งปั๊มยาก่อนพี่ปั๊มยาก่อน
จากซิลซีรีส์ในทุกๆวันนะคะ ใครที่อยากจะได้หูฟังคีย์บอร์ดเมาส์แผ่นรองเมาส์เราก็ตามสลับสับเปลี่ยนขึ้นมา แล้วก็อย่าลืมสแกนมาตรงนี้แชมป์ตินโยนี่ไงบอกแล้วว่ารื่นปลื้ดใช้ซิลซีรีส์ละสีไปตัดทางของรถนันสมาร์ท
ใจเย็นๆครับผมตรงนี้ อ๋อผิดครับแชมปิญโยครับ เคยอยู่ด้วยนะกับ MITS ช่วงหนึ่งครับแล้วระเบิดลูกนี้อันตรายแล้วอันตรายอยู่ข้างขวดยาหาย2 แชมปิญโยลาเต้โลกนันสมาย
เฮ้ย โอ้โห โซเฟีย
เปล่าเลยครับ
โอ้โหศึกในบ้านยังไม่เคลียร์นะคะ ไปเอาศึกนอกบ้านมาเพิ่มค่ะ แล้วเรียบร้อยเลยเป็นชาร์เปอร์อีสปอร์ตปิดงาน E29 จบอันดับที่
อุ้ย
15 แล้วลูกนี้เกลี้ยงเกลี้ยงย้อยย้อยโอ้โหอิง ดับเบิลน็อกใส่ซันติกับเจมส์ปาร์เกอร์แล้วนี่รถ้ระเบิดต่อเนื่องได้ทางฝั่งของเอ็มในที่นายไปอีก
โอ
EA งานเข้าอะ
วิกฤตเลยครับเหลือแค่